วันนี้หนูเข้าครัวเองเลยนะ หนูตั้งใจทำทุกๆจานเลย ต้องชิมกันให้อร่อยเข้าใจไหม เป่าฮื้อ7หัว ตุ๋นขนมจีบ แล้วก็ยังมีผักแห้งอบปลาท่องโก เอ็นหอยหมักซีอิ๊วผัดแตงโม ตกใจมากเลยใช่ไหม ยังไม่หมดนะคะ น้ำแกงคือสุดยอดแล้ว เปลือกส้มหัวเจียวตุ๋นบรอกโคลี่
ว้าว นี่ อาหารทะเลแห้งเกรดเอที่ฉันให้เจ๊คิวนี่นะ สิ้นเปลืองจริงๆเลย
ใครบอกกัน มันเป็นอาหารที่ฉันคิดค้นขึ้นมาเองเลยนะ รับรองว่ากินแล้วอยากกินอีกแน่
เดี๋ ยวกินให้หมดกินให้หมดเสียดายของเสียดายของรีบกินเลยรีบกินเลยเสียดายของรีบกินเลย
นี่ เล่นใหญ่ขนาดนี้ มีจุดประสงค์แน่ๆเพื่ออะไรพูด
ง่ายจะตาย แค่รับปากว่าวันเสาร์ไม่ไปโชว์ก็พอแล้ว ถ้าเจ๊ไม่ยอม ฉันจะทำอาหารหรูๆทุกวันเลย จนกว่าตู้ของเจ๊จะว่างเปล่า
เอ๊ะเจ๊คิว ดูกับข้าวพวกนี้มันข้าวหมูเลยกระเพาะผมรับไม่ได้แน่ผมไม่อยากนอนโรงพยาบาล
ใช่เลยใช่เลยใช่เลยเจ๊คิวอย่าเอาเป๋าฮื้อมาปู้ยี่ปู้ยำนี่วันนี้เป๋าฮื้อ7หัวพรุ่งนี้เป๋าฮื้อ6หัวน่ะ
ใครว่าหกหัว ตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะปีนขึ้นหลังตู้ เอาเป่าฮื้อเหอหมาญี่ปุ่น ต้องกินกับโจ๊กตอนเช้า
เป๋าฮื้อเหอหมาโอ้ยฉันให้เธอไปตั้ง20 กว่าปีแล้วนะยังไม่ได้กินอีกเหรอ
เจ๊คิวกินไม่ลงหรอก เจ๊บอกว่าเราให้จินหาวเรียนจบป.ตรีก่อนค่อยเอามากินฉลอง
นี่เจ๊คิวเป๋าฮื้อเหอหมาไม่มีขายกันแล้วนะสูญพันธุ์แล้วก็แค่ร้องเพลงอย่าไปเลยนะไม่ตายหรอก
นี่ ตราบใดที่ฉันยังร้องเพลงได้พอได้เงินแล้วจะซื้อเท่าไหร่ก็ได้ รู้ไหม กฎบ้านข้อที่1ทำเท่าไหร่ห้ามเททิ้งเธอจะต้องกินให้หมดนี่เลย
กินก็ได้ จะไปไหนแล้ว วันนี้พี่จับโจรองอาจมากเลยไม่ใช่เหรอ ข้าวมื้อนี้เป็นรางวัลให้พี่นะ
เอาละ3คนนี้กินกันตามสบายฉันจะไปต้มบะหมี่กินเอง
อันนี้เจ๊คิวเอ้ยนี่รอด้วยสิรอด้วย
มองอะไรอีก รีบๆกินสิ เย็นแล้วจะไม่อร่อยนะ